แต่มื้อนั้นมันเงียบหม้องเราเล่นนั่นนกโทรถามผู้นั้นผู้นี้ก็บอกว่าฝนบ่ตกบ่มีมิดซีรีว่าซั่น พอไปฮอดงานแต่ว่ามันผิดปกติคือมันร้อนแรง มันอ้าว
แล้วบ้านเฮาก็ฮ้อนได้มื้อนั้น
มันฮ้อนฟ้ามนมนเราแดงนะมันจะเกิดพายุ
มันอั่น
ขาส่งแม่
แม่ตาลาย สมัย แม่ตาไว้เห็นหูแม่เฒ่าละ
ไผล่ะแม่ใดล่ะ
แม่อีหยังว่าท่านสมัยครับ
แม่อีหยังมาเดี๋ยวมา
ก็เห็นหูแม่เฒ่าแล้ว
มันอ้าวแม่มันอ้าวอันอันคือมันอ้าวนี่นกได้รู้แล้วล่ะว่าจั่งใดมื้อนี้ฝนก็ตก จั่งใดฝนก็ตกแน่นอนแต่ว่าก็คิดว่าฝนน่ะตกก็คงบ่เป็นหยังดอกบ่ต่ำบ่ลมบ่หยังนะครับ ก็ไปฮอดหลังร้านแล้วแม่แตงเอาเสื่อเอาหมอนลงมาให้ หม้องหม้องหม้องมันทับละเอียดเลยเดะแม่หม้องหม้องนกนั่งคือทับกล่องทับหยังหมุนเบิดถ้าแม่นนกนอนอยู่หั้น กำลังสินอนล่ะเลยปวดหัวเลยร้อนเลยว่า อีตั้มพาเราอั่นออกไปข้างนอก พอดีไปหาเล่นไปเยี่ยมย่านำ เพราะว่าย่าบ่สำบายอยู่ในอั่นขอนแก่น บ่ได้ไปเล่นนำเลาจักเทื่อเลยว่าเอ้าถือโอกาสจักสิบนาทีออกไปหาย่าเบิ่งเพราะว่าเดี๋ยวจั่งสิกลับเข้ามาช่วงห้าโมงแลงหกโมงแลงจั่งซี้นะครับ ก็เลยออกไป พอแต่ออกมาได้คราวหนึ่งอั่น อั่นขี่รถ ออกไปกำลังสิไปหาย่า ลมตีมาแรงแรงแม่จนว่ารถเราขี่นี่จนเซเซน่ะแหม นกก็เลยย้านแล้วตอนนั้นโทรหาพ่อพัดทีมคอนวอยนั่นล่ะ ว่าพ่ออั่นหาเชือกดึงเวทีแหน่เด้อเพราะว่าเวทีมันแล้วแล้วเดะแล้วเบิดแล้วมื้อนั้นเวทีก็แล้วแต่วันแต่วัน ไอ้เลยบอกว่าให้ดึงก็เลยว่าท่าเชือกอยู่บอสนุไปซื้อเชือกอยู่ว่าซั้นเพราะว่าเชือกที่อยู่หั้นมันบ่พอ มันเชือกมันบ่หลายก็เลยว่าซั้นก็ประกับเหล็กไว้ให้มันแน่น
น้องโดนอยากแย่ง
เพิ่นกำลังสิขึ้นไปเฮ็ด
อ่า
บ่ทันได้ฮอดห้านาทีดอก อันที่ที่วางสายนั่น ก็คือในคลิปนั่นล่ะแม่
อ่า
วืบวืบมาก็เฮ็มลง
เห็นตาอันคนหนึ่งเนาะเป็นตั้งลงสีขาสีจากแรกอยู่ก็เฮิมลงนะ
แต่พญานาคโตะสองอันเตลูก
อ่า
เดี๋ยวเห็นอยู่น่ะที่บ่อันนั้นน่ะ
ก็ร้างทั้งสองนี่แหละแม่สิจะหยิบขึ้นไปใส่อั่นก่อนซื่อซื่อพอมันมี
เด้
ลงมาได้เป้า
สีสันมันมันร้างหมดเลยครับ
ตอนท้ายนั่น ผู้ข่อยหมู่หมู่เจ้าบ่ไปประชุมเนาะเบิ่งสามสี่เที่ยง
โอ้ย
แม่นแล้ว
โทรศัพท์อยู่หั่นตอนท้าย
ฉันเครียดให้กำนันฉันก็บ่ไป
อั่นแต่ว่าตอนนั้นโชคดีที่ที่มันมารอบหนึ่งเหมือนเหมือนกับเวทีมันโยกแล้วน้องวาโยก็เลยไปประกาศบอกทีมงานว่าให้ออก
ปลูกหลายเที่ยแล้วมันบ่ตื่นอยู่ไหม
ให้ออกมาใต้จากใต้เวทีให้ออกมาบ่ต้องเอาหยังออกมาก่อนเพราะว่าลมมันแรงเด็กน้อยก็แล่นออกไปบัดนี้ซุมพ่อคอนวอยก็ขึ้นไปขึ้นไปใส่นั่นใส่นี่เพิ่นก็บ่คิดว่ามันสิมาแรงปานนั้น มันโชคดีที่มันมันมันงวยหลังเนาะเพิ่นกระโดดออกไปข้างหน้าผู้อยู่ข้างเทิงน่ะ
เออ
ก็ก็ถือ
เห็นคนอยู่ที่อยู่เวทีน่ะเห็นคนอยู่นี่มาตอนตอนมวยเลือกก็เห็นคนอยู่
แสดงว่าคนนั้นที่เนาะคนอยู่ในอัน คลิปนี่เนาะ
แม่นแม่นแต่
ตรงเวทีอยู่เด้
คนคนนั้นน่ะ
ว่าหม้อง หม้องหนักนั่นแม่นแม่นเต็นท์นกมันอยู่หม้องจอบ่จอมันหนักมันทับลงหม้องเต็นท์นกเลยแล้วแม่แตงอยู่หั้น
จอใหญ่
อ่า
จอจักอันละ
เดี๋ยวนกไล่ให้ฟังบัดแม่แตงอยู่ในหัน แม่แตงก็ขวัญเสียเลยเพราะว่า เต้นอยู่ต่อหน้านี่มันพังลงมามันหยุดลงมานี่แต่ว่าโชคดีที่แม่แตงอยู่แก่ๆทางทางหานพระครับ ก็หมุนออกมาสั่นอยู่ได้ผูกแขนเอาแม่แตงเราตกใจ บัดนี้ในส่วนของอุปกรณ์ที่แรกนกก็คิดว่า มันคงใส่บ่ได้จักอย่างเพราะว่ามัน นกขึ้นไปก็ทั้งเหลียวลงไป เป็นเดินเลยแม่ฉากอันกับเวทีกับไฟน่ะแตกอันฉากกับฉากกับหักพับใส่กันมันก็ ถามว่ามันสิเอามาซ่อมได้อีกบ่ นกคิดว่า มันซ่อมได้แต่มันก็คงมันก็คงบ่เป็นตาเบิ่งน่ะแม่เพราะมันละเอียดแล้วแหมครับ อ่าแล้วก็มีส่วนจอแล้วมีจอ แอล อี ดี ก็เมื่อคืนนี่ไล่ขึ้นไปใส่ ไล่ขึ้นไปใส่ก็แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เอาขึ้นไปติดอันเรื่องอันที่มันใส่ได้
ค่ะพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่ามันก็สิมีส่วนที่ใส่บ่ได้แยก
แม่แม่บ้านดอนแคนนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีเพราะว่า
มาให้กำลังใจหัวหน้านกพงศกรและทีมงานหมอลำนามวิหค
ที่แรกก็ลืมคิดว่าเหล็กเหล็กที่มันหักมันสามารถดัดแล้วก็เชื่อมใหม่ได้
มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเวทีถล่มมื้อพายุเข้าค่ะ
ครับ มันก็สิเป็นรอยแป้วแต่ว่าก็
เพิ่นเป็นห่วงเป็นใย
ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะปรับ
แม่แม่บ้านดอนแคนนะคะ
ไปเวทีใหม่ ให้มัน
ตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรเรานี่ล่ะ
ให้มันโครงสร้างมันมันแข็งกว่านี้จั่งซี้นะครับแม่อันนี้โครงสร้างเวทีเรามันบาง
ตอนนี้ บอสนกกำลังคุยให้ฟังนะคะ
มันบางแล้วเวลามันมีลมจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าบ่ได้รั้งบ่ได้ดึง มันก็มันก็อาจเกิดเหตุการณ์คือจั่งมื้อนั้นได้บัดนี้นกก็เลยให้ทีมงานคอนวอยแบบ
กับน้องยูกิ
save แบบนี้ทุกมื้อเลย แบบว่าเสือกแม่นบ่มีลมก็ดึงโลดดึงไว้เลยจั่งซี้นะครับดึงใส่รถใส่หยังไว้ แม่นครับก็เลยนี่ล่ะว่ามันสิเป็นบทเรียนให้เทิงนกแล้วก็เทิงวงการหมอลำพร้อมว่า คือลมคือพายุที่เขาบอกว่ามีพายุนี่เราต้องเตรียมตัวแล้วแม่เพราะว่า
แม่น
บางเทื่อมันอาจจะบ่แม่นแค่ฝนน่ะแม่
มันแบบล่มมาก่อน
แม่นมันมันลมมา
มันฝ่าไหมฝนไหม
แล้วบัดนี้ การตั้งเวทีเราต้องเบิ่งทิศทางลมคือกันครับ แต่ว่ามื้อนั้นลมเป็นทางลมเลยแม่บ่มันสิพังลงจั่งซั้น มันเป็นทางลมจังๆเลยครับแม่น
ที่เขาขวางลมเลย
แม่นครับผมก็เลยแบบมันเลยพังลง
แสดงว่ามันมีแนวอันนั้นเนาะมันโล่งเนาะ
มันต่างกัน
แม่น ก็ เสียดายอั่นอยู่ครับแต่ว่าก็โชคดีที่บ่มีไผเป็นหยังแต่อันเสียดายนกก็เสียดายฉากเสียดายฉากเพราะว่า เราใช้บ่ทันได้ฮอดร้อยงานอยู่เนาะ <laughs> เฮ็ดหมดสี่แสนกว่าบาทสามแสนสี่แสนกว่าบาทซื้อไม้อัดซื้อกระดานเพชรมาเฮ็ดอยู่วัดบ้านหนองแคนนั่นล่ะตอนเฮ็ดนั่น
บานนี้สิได้อันเฮ็ดปากไหมบ่บาดนี้
นกว่านกสิเฮ็ดอั่นมันมันก็สิฮอดอั่นตอนปิดฤดูกาลแล้วเลยว่าสิเฮ็ดอั่น สิ เฮ็ดแบบผ้าฉากแบบคือจั่ง สมัยก่อนก่อนจักหน่อยเพราะว่าให้เราได้ออกไป
หมอลำ สากม่วนน่ะนะ
บ่แม่นฉากแบบ เป็นผ้าม่านแหมครับ
ประมาณประมาณหลายๆสั้น
ม่านใหญ่ใหญ่เป็นเพราะว่าเวลาลมมันถ่อมาม่านมันปลิวได้มันบ่มันมันมันบ่ถ่วงคือจั่งไม้ แต่ว่าไม้อัดนี่มันแน่นเดะแม่เวลาลมมานี่มันมันมันต้านแล้ว ที่มันพังนี่ญ้อนฉากนี่แหละเพราะว่าฉากมันใหญ่ครับ ไอ้แล้วปกติเวลามีลมแบบเนี้ยพ่อเพิ่นสิขึ้นไปถอดออก แต่มันขึ้นบ่ทันบัดนี้
คุณ คุณแม่ก็นอนแพ้ยืนอยู่ประตู
ครับ ขึ้นบ่ทัน ที่แรกเราก็คิดอยู่แล้วแม่ว่ามาเห็นสภาพฮ้านเนาะ ไห้ใส่กันมาฮอดอั่น บ่รู้ว่าสิไปต่อจั่งใดแหมว่า
แม่น
มันคิดบ่ออกเลยว่าสิ
หมู่แม่ก็ให้นำแม่เนาะ
บ่ทันมีสติแหมแม่
เออ
นกก็
เออ
บัดพอนกมาเห็นคอมเมนต์พี้ล่ะในเฟซพอมาเห็น
เออ
อ่ากำลังใจจากแฟนแฟนทางบ้าน
เออ
ผู้นั้นผู้นี้ก็โทรมานกก็เลย ก็เลยมีมันเลยคิดออกแล้วว่า
เออ
บ่บ่ตันแล้ว
เออ
มีทางไปแล้ว รู้แล้วว่าสิก้าวไปจั่งใดเพราะว่า มันได้กำลังใจดีแล้วเดะเทิงอั่นเทิงน้องน้องหลังเวทีเทิงเอ้อก็
เออ
ทุกคนก็บอกว่าสู้เจ้าภาพก็บอกว่า บ่เป็นหยัง ว่าแต่เล่นให้เดิกปานใดก็ช่างว่าแต่ว่าแต่นกเล่น
คักเนาะล่ะเพิ่นก็ดีคัก
แม่นครับนกก็เลยโอ๊ยแบบดีใจคักแล้วก็งานเมื่อคืนนี้คือกัน เพิ่นก็มาถามข่าวอยู่ว่า แทนที่เพิ่นสิมาว่าให้เนาะว่าอุ๊ยบ่อลังการบ่หยังให้เพิ่นก็มาให้กำลังใจว่าหมู่แม่เบิ่งข่าว
อุบัติเหตุเนาะ
แม่นครับ
ก็บ่แม่นว่าเราตั้งใจ
บ้าน ดารา อันหมู่แม่ได้ยินข่าวหมู่แม่ได้รวบรวมปัจจัย
โอ๊ย
มาให้ซอยนกนี่ถึงมันสิเล็กๆน้อยๆบ่ทอนกเอาไปหาหมู่แม่แต่ว่าหมู่แม่ก็กำลังใจสุดๆหมดทุกคนเด้อลูกเด้อ
โอ้
อ่ากำลังใจ
เอาแม่ประธาน การนั่นของแม่ประธานแม่ประธานละพันหนึ่งผู้เดียวเอาเอาไปมอบให้ลูก
ว่าไปลูกให้หลานเอาไป
เออ ไล่ซื้อกับที่แม่เขียนมาล่ะลูก
เฮ็ดอีหยังพ่อสิเฮ็ดได้อันใดก็เฮ็ดได้ลูก
ต่อไป
เดี๋ยวมันก็สิดีดอกอันใดก็ได้
เออ
มันไปแล้วมันก็สิดี
เล็ก
อยู่อย่าง
ต่อไปมีแต่
เสียนุ่งสองเสียนกาว
เดียว
สิ่งดีๆเด้อลูกเด้อ
ซอยกัน
เอาเดี๋ยวหันไปหาพี่น้องทางเฟซ
อุปสรรค
ได้ล่ะครับ ครับน้องนี่ล่ะ
ต่อไปลูกหลาน
ลูกกับหลาน
เนี่ย
แม่ก็บ่มีหยังหลายดอกมาแม่มาแม่
ว่าได้ซื้อนั่นซื้อนี่เติมกันเล็กๆน้อยๆลูก
มาสักลูกไหม ฉันว่าเอาต้นเงินกับไปกับไปลี่
ครับนี่นี่คือ
แม่หอย
น้ำใจจากแม่แม่
มาแม่แต่
แม่แม่อยู่บ้านดอนแคนบ้านบ้านนกนี่ล่ะคือ
พ่อพ่อก็เข้ามา
คือ ที่พี่น้องได้เฮ็ดบุญนั่นล่ะครับศาลาการประเรียนกันนี่ล่ะบ้านแม่แม่
มาน้องยูกิเข้ามาลูกหลาน
มาลูกมา สวยๆให้หมู่แม่ทายนำแม่เฒ่าผู้นี้เด้อ
เออสวยๆนี่ลูก
มาจากท้ายรูปไหนนะครับ
เราผู้ชายดู
เอา
มอบอาหารนะแม่เอาอาหารไข่ความพลอยนะคะ
ขอบคุณครับ
สุดแซ่บ
ครับ
มันแต่เอิ้นกันบางแรงนี่เด้อลูกบ่ได้เตรียมบางแรงนี่
อ่ะกล้องนี้นะครับ สามสอง
หมู่แม่หัวก็เข้ากัน
อีกรูปหนึ่งนะครับ
หมู่แม่ทอดขนมก็เลยอันนั้นซะดิ
อีกรูปหนึ่งนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ ยูกิไปไหนลูกอ๋อเห็นแล้ว โอเคครับ
เห็นแม่บ่เออมันบ่หลง
ครับ
ว่ามาลูกขาบา
ใครครบทุกคนครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
มันยังกันมัน
เดี๋ยว
ต่อไปแต่แนวดีๆเด้อลูก
อันเดียวอ่ะลูกที่ลูกอันโทรว่าอัน
เอาต่อไปนี้มีแต่ความเจริญเด้อลูก
ตอนนี้ว่าสิจองก็บ่ทันได้มีผู้จองมื้อนั้นแม่ก็
แม่หลายๆนะครับผม ครับผมส่ำนี้มัน โอ้ มันล้นด้วยน้ำใจแม่ มันอันเงินหน่อยบ่หน่อยนกบ่ว่าดอกแต่แต่เห็นหมู่แม่แบบตั้งแต่โทรมาว่าสิเข้ามา ให้กำลังใจสิเข้ามาหานกก็ดีใจคักแล้วนะครับ ดีใจคักแล้ว
ก็มาแล้วเนาะอยู่พุ่นก็ไกลหมู่แม่ก็ไปโอ้ย
ก็ติดตามกับ
ส่วนว่า
พากันเบิ่ง
อันแม่ไปส่วนปลาเฮาไปหาไอ้นกบ่
นั่งนี่หมู่นี่นั่งฮอดตีหนึ่งตีสองพากันเบิ่งเนาะ
ครับ มาเรียน มาเรียนเรื่องอัน
เอาบอกแม่ไปงานจองกฐิน
บอกบอกแม่นกโทรมาหาแม่แล้วบัดนี้คือคือตอนนี้นกโทรให้ฟังว่า อ่าปาร์ตี้ปาร์ตี้สายบุญที่ป้าเพิ่นได้มาจากหมอลำมื้อนั้นเนาะนะครับบัดนี้พากันกลับบ้านลูกสาวก็จ่มว่าโอ๊ยคิดถึงแม่ๆจังเลยว่าซั่น
อืม
อันลูกสาวเพิ่นบ่เคยไปไสแม่ลูกสาวปาติ๊ก
จ้า เออ
เอื้อยเพิ่นบ่เคยไปไสจักเทื่อ
มาขอตำบักหุ่งหมู่แม่สองเที่ยแซ่บหลาย
บัดนี้ แม่นมามาว่าอั่นเขาใจดีมากเขาเขายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครแต่ว่าเอิ้นไปกินข้าวไปอยู่ป้าเลยว่า
อ่า
ถูกชะตาแล้วบัดนี้พอพอพอได้มาเฮ็ดศาลาครับ เพิ่นก็เลยเห็นแล้วล่ะว่านกนกความตั้งใจของนกของหลายๆคนตั้งใจว่าอยากสร้างอีหลีเราอยากเฮ็ดให้แล้วนกก็เว้ากับป้าอยู่ว่าเนี่ยแม่ๆจะได้มีที่ไหว้พระเร็วๆมันมันจะได้ขึ้นมาสวยงามเพราะว่าวัดเราบ่ทันมีศาลาใหญ่เปรียบเสมือนเป็นเทิงศาลาเทิงโบสถ์ นะครับบัดนี้ ก็เลยป้าเลยว่าอยากทำบุญต่อบัดนี้เพิ่นเลย ในช่วงกฐินนี่ล่ะก็เลยว่าให้นกจองไว้คือ อ่าหมอลำในส่วนของหมอลำในส่วนของ อ่าในส่วนของตั้งต้นเงินนะครับหมอลำเพิ่นก็จ่ายมาให้สองแสนเป็นค่าหมอลำ ครับแล้วก็ให้ให้ตั้งต้นน่ะแสนหนึ่งคือประปาของเราเลยในในมื้อกฐิน
แต่มันสาธุเนาะ
ครับ แล้วก็
แม่
แล้วก็ในส่วนของนกอีกอะกฐินคือเก่าล่ะแม่นกเลยว่าไอ้บ่บ่อยากให้หมู่แม่กังวลดอกว่า อิหยังแต่ว่านกอยากให้เราเต็มอยากให้อยากขอแรงจากหมู่แม่ล่ะว่า ให้ให้เต็มที่คือเก่าเพราะว่า
จ้ะ
แต่หมู่แม่ก็เต็มที่อยู่แล้วล่ะ
พวกแม่ก็เต็มที่อยู่แล้วผู้ใดเว้าหยังบ่ได้ดิพวกแม่นี่ว่าแม่น
คือนกอยาก ครับ แต่ว่านกฝาก
สวดรถนี่เดี๋ยวนี้
นกฝากแม่แม่ว่า
จ้า
คุยกับพ่อกำนันเพราะว่าอั่นนกโทรหาเลาบ่ติดความหมายก็เลยว่าอยากให้บอกให้พ่อแม่สื่อไปโลดว่านี่ล่ะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของบุญเดือนสี่อั่นนกนกบ่อยากให้คิดว่า เอ้าคือได้เฮ็ดหลายเที่ยแท้บุญ คือนกบ่อยากคิดแบบนั้นเพราะว่าศาลานี่ คือ เพิ่นก็ท่าให้เราได้กราบได้ไหว้ท่าแล้วเนาะว่าง่ายๆว่าบุญเดือนสี่ก็เฮ็ดอีกถ้าแม่นผู้แม่สิสิจ้างอันที่ว่าอันมัดจำไว้อยากเฮ็ดนกก็ช่วยอีกเต็มที่คือเก่าครับ เพราะว่า
แม่อาจจะเฮ็ดอยู่ดิแม่อยากเฮ็ด
พวกเอาพอดีพอดีลูกโทรหาแม่แม่ก็
ลูกบ่มีแรง
เขา
ปวดหัว ปวดหมดฝ่ายนี่เลย
ก็รับเลย
อยากนอน
เออแม่เลยว่า
บ่ กินแล้วสินอน
เลยว่าต้องรับ
จ้า
เอารับเอารับสิแม่รับ
มันบ่มีแรงแม่แม่บ่เคยปฏิเสธแม่ดอกแต่มื้อนี้บ่มีแรงอีหลี
รับจังไดสิต้องมีคนมาจองให้เออว่า
แต่ว่าแต่ว่าบุญกฐินนกว่าสิอั่นเสนออยู่ว่านกสิพาหมู่แม่
ลุกไปไสก็ยาก อั่นขี่จักรยานไปซื้อ อั่น ยาแก้ไอจนสิเป็นลม
มาแล้วก็
เมื่อย
เฮ็ดอั่นแห่เ
กฐินเพิ่นแห่
บ่มีผู้ใช้เด็กน้อยบ่เห็นเด็กน้อย
แห่ดีๆเดี๋ยวนกสิหามืออันเฮาหามือซอยกันว่ามือได้ดีแล้วก็ก่อนหน้านั้นนกสิบ่รับงานนกสิให้มันเป็นมือบุญเลยเดี๋ยวงานจะ
หาโหลดเนาะแม่ติ๋ม
แม่นคอย
เพราะว่าทางหมู่แม่สะดวกตลอด
ก็บอกกำนันแล้ว คันคันคันทางอันคันทางนกพร้อมมือใด
เฮ็ดลำให้นกหมดมือเลย
กฐินนั่นมันบ่ยากแม่ว่าแล้วเพราะว่าเฮาข้าวเดียวแม่ว่า
เอาหน้ากฐินมันมีผลอยู่ที่พ่อน
เพิ่นก็รับปากนกแล้ว
แม่บ่ได้อาบน้ำมาไทย
เพราะว่ามื้อนั้นประชุมคณะกรรมการหมดกรรมการหมู่บ้านกับกรรมการโคกหมด
แต่ว่ายอดยอดที่ได้
ค่ะพี่น้องมื้อนี้คุณแม่บ้านดอนแคนนะครับเพิ่นมาให้กำลังใจ
ดีใจคือว่า หกมือแม่
ทีมงานหมอลำนำวิหคให้กำลังใจแม่หอยหัวหน้านกแล้วก็ผู้บริหารทุกคนแล้วก็ทีมงานค่ะ
หลังจากที่นกพูด ว่าแนวแบบว่าคนได้
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมที่ พี่น้องโอ้ยเห็น
บ้านเดียวกันนี่นะ
ครับ
อย่ามา
บ่น้องอัน
ตัวเนาะ
เว้าให้พี่น้องทางอันทางเฟซที่ตามไลฟ์สด เว้าให้พี่น้องทาง Facebook ฟังพี่น้องทางยูทูบฟัง
แม่สิได้เป็นนางเอกแทนลูกคิด
ว่าแม่แม่นี่ล่ะเป็นแม่แม่แม่อยู่บ้านดอนแคนบ้านที่ว่าพี่น้องนั่นแต่มาบริจาคเฮ็ดบุญสร้างศาลานี่ล่ะแม่แม่ทีมงานของเฮาคือคือกะซอยสนับสนุนทีมงานหมอลำนำวิหค